ใหม่ยาสีฟันซิสเทมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ ใหม่มิซูบิชิมิราจ นีเวียเมน Total Anti Acne Oil Control Cooling Mud Foam The Next Crescendo คุณคือคนต่อไป รายการที่จะพาคุณตามติดทุกกิจกรรมในการสอดแสวงหานักร้องนำคนใหม่ให้กับวงดนตรีคุณภาพอย่าง Crescendo อัปเดตไฮไลท์ประจำวันให้คุณเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง และเต็มอิ่มกับทุกเรื่องราวของแคมเปญ The Next Crescendo ได้ ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง GMM Music แห่งนี้ ส่วน The Next Crescendo ที่เราจะไปทำความรู้จักกันแบบ Exclusive ในวันนี้จะเป็นใครนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งหนุ่มที่เราคงไม่ต้องพูดอะไรเพื่อเป็นการการันตีความสามารถของเขา เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกที่เขาปรากฏตัวในรายการจากการแนะนำของพี่ติ๊กเพลกาว ความสามารถอันโดดเด่นของจิวก็ฉายแววเด่นชัดมาโดยตลอด และไม่มีทีท่าว่าเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ของจิวจะลดเสน่ห์ลงไปแต่อย่างใดค่ะ
เธอคือดวงตะวัน เธอคนเดียวเท่านั้น เป็นดังดวงตะวันให้ชีวิต
จิวนะครับ โกวิทตั้งโยธินนะฮะ อายุ 32 ปีนะครับ
เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยว แล้วใจจะหายแห้งเหี่ยว สนิทสนมกลมเกลียวกันไว้
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีควบทั้งสองฮะ ทั้งทำงานออฟฟิศด้วย แล้วก็สายดนตรีด้วย งานออฟฟิศอาจจะ มีประเด็นบางอย่าง ซึ่งยังไม่ใช่สำหรับเรา ผมก็เลยว่ามาเลือกเดินอีกทางหนึ่งทางสายดนตรีฮะ ก่อนที่จะมาเจอกับโปรเจกต์ The Next Crescendo อะครับ คือตอนแรกผมมั่นใจเพราะว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผม นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดจากตัวผมแล้ว แต่ว่าพอต่อๆมาเจอเพื่อนๆที่มาร่วมออดิชั่นด้วยกันแล้วแต่ละคน มีความสามารถสูงมาก ตอนนี้ผมเลยคิดว่าความมั่นใจของผมเนี่ยกลายเป็นว่า เฮ้ย ถ้าใครได้เป็น The Chosen One จริงๆอ่ะ ก็คือทุกคนแฮปปี้แล้ว ตัวผมก็แฮปปี้ ดีใจกับเพื่อน ดีใจกับทุกคนด้วยครับผม
ที่สุด ยังใจไม่อยู่ ก็เพราะยิ่งดูยิ ถูกใจ
โอ้โห
ก็รักเธอเต็มอกอยากยกใจไว้
จริง จิวครับจิว
ต่อไปจิว
power ดีครับเป็นคนที่ power ดีแล้วก็อยู่บนเวทีแล้ว ผมค่อนข้างชอบแล้วตัวเขาเองเนี่ยเนื้อเสียงค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเพื่อนๆเองเขาก็บอก ทั้งหมดในจิวเสียงจะเป็นเอกลักษณ์มากกว่าใครก็เพื่อนแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลน้องๆได้
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไปและตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง แค่ได้เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้ง คำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว
จากวันนั้นถึงวันนี้ มันมาไกลมากเหมือนกันครับเพราะว่า คือทุกๆครั้ง ผม พยายามทำในส่วนของผมให้ดีที่สุด ซึ่งมันออกมาถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของทางวง Crescendo เองอะฮะ
ก็สำหรับ 5 คนสุดท้ายที่จะได้ไปขึ้นเวที Big Mountain นะครับ ก็อดตื่นเต้นแทนไม่ได้ อันนี้ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ ขอให้ทำให้เต็มที่ครับ
สำหรับงาน Big Mountain ไปเจอไปเชียร์กันเยอะ
เวทีชิงช้าสวรรค์ครับ
เวลา
เวลา 4 โมงเย็นฮะวันที่ 7 ธันวาคมครับ
เราอยากให้คุณช่วยตัดสินใจ 5 คนนี้ The Next Crescendo กับ Crescendo ในงาน Big Mountain ด้วยครับ
เข้ารอบมารอบ 11 คนนี้ก็แบบสุดๆแล้วได้เข้ามาแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกวงแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวผมรู้สึกว่าคุ้มแล้ว